หน่วยย่อยที่ สามจุดหนึ่ง การเขียนข้อเสนอโครงการด้วยโปรแกรม Microsoft Word ประกอบไปด้วยหัวข้อ โครงการ ส่วนประกอบการจัดทำข้อเสนอโครงการ หัวข้อสำคัญในการจัดทำข้อเสนอโครงการ ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของโครงการ โครงการคืออะไร โครงการเป็นกลุ่มกิจกรรมที่จัดให้มีขึ้นเป็นครั้งคราว และมีระยะเวลากำหนดที่แน่นอน มีองค์ประกอบหรือกิจกรรมหลายอย่าง และมีความซับซ้อน มีลักษณะเฉพาะ มีขอบเขตจำกัด เช่น ระยะเวลา ทรัพยากร งบประมาณ มีผู้เกี่ยวข้องมากมาย แต่ละคนจะมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกัน และมีกิจกรรมเชื่อมโยงที่ต่อเนื่องกัน มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีผลงานเมื่อสิ้นสุด การบริหารโครงการที่ดีจะต้องดำเนินกิจกรรมให้เป็นไปตามกำหนดเวลา อยู่ในงบประมาณที่กำหนดและได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ ส่วนประกอบของการจัดทำข้อเสนอโครงการ มีดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ระบุปัญหาความต้องการ ข้อสอง รวบรวมข้อมูล ข้อสาม วิเคราะห์ปัญหา ข้อสี่ จัดลำดับความสำคัญของปัญหา ข้อห้า วิเคราะห์สาเหตุ ข้อหก กำหนดวัตถุประสงค์เป้าหมาย ข้อเจ็ด กำหนดกิจกรรมทรัพยากร และข้อแปด การวางโครงการ แบบฟอร์มการเขียนข้อเสนอโครงการจะประกอบไปด้วยรายละเอียดดังนี้ ข้อหนึ่ง ชื่อโครงการ ข้อสอง ผู้รับผิดชอบโครงการ ข้อสาม หลักการและเหตุผล ข้อสี่ วัตถุประสงค์ ข้อห้า เป้าหมาย ตัวชี้วัด ความสำเร็จ ผลผลิต ผลลัพธ์ ข้อหก วิธีดำเนินการ ข้อเจ็ด ระยะเวลาดำเนินการ ข้อแปด งบประมาณ ข้อเก้า หน่วยงานที่ให้การสนับสนุน ข้อสิบ การประเมินผล และข้อที่สิบเอ็ด ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หรือผลกระทบ หัวข้อสำคัญในการจัดทำข้อเสนอโครงการ ยกตัวอย่างเช่น ชื่อโครงการ ควรประกอบไปด้วยคำสำคัญที่สื่อและสะท้อนถึงความต้องการผลผลิต ผลลัพธ์หรือเป้าหมายของโครงการ ผู้รับผิดชอบโครงการ ควรระบุชื่อนามสกุลผู้รับผิดชอบโครงการ บุคคลหรือคณะบุคคล ที่อยู่ หมายเลขโทรศัพท์ โทรสาร หลักการและเหตุผล ให้กล่าวถึงสภาพปัจจุบันของปัญหา ความต้องการ การเปลี่ยนแปลงที่พึงประสงค์ โครงการจะสามารถแก้ปัญหาตอบสนองความต้องการนั้นได้อย่างไร หรือวิธีการที่ใช้อยู่ มีวิธีการใหม่ หรือมีวิธีการแก้ปัญหาตรงนั้นได้อย่างไร วัตถุประสงค์ ควรพิจารณาถึงความต้องการให้บรรลุวัตถุประสงค์ ตามความมุ่งหมาย ในระยะเวลาของโครงการที่กำหนดไว้ ควรตั้งไว้ไม่เกิน หนึ่งถึงสาม ข้อ เป้าหมายและตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ หรือ เค พี ไอ ควรให้วัตถุประสงค์ของโครงการที่จะบรรลุ และกำหนดเป้าหมายตัวชี้วัดดัชนีผลสำเร็จ ผลผลิต หรือผลงาน ตามที่ได้กำหนดไว้ วัตถุประสงค์ของโครงการจะต้องเกิดขึ้นจากการดำเนินกิจกรรมต่างๆของโครงการ เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายหรือตัวชี้วัดความสำเร็จนั้น กลุ่มเป้าหมาย พื้นที่ดำเนินการ ระยะเวลาดำเนินการ ควรระบุว่าใครเป็นคนดูแลหรือได้รับผลประโยชน์ หรือเป็นผู้ที่มีผลกระทบจากการดำเนินโครงการ พร้อมระบุพื้นที่เป้าหมาย กิจกรรมและวิธีดำเนินการ ต้องบอกว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ที่จะดำเนินการ ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนด แผนการดำเนินงาน งบประมาณค่าใช้จ่ายและแหล่งงบประมาณที่ได้รับ ต้องบอกว่าทำอะไรบ้าง มีวิธีการอย่างไร เพื่อให้โครงการบรรลุวัตถุประสงค์ กำหนดการดำเนินงานต้องสัมพันธ์ระหว่างเวลาและกิจกรรมของโครงการ ซึ่งในแต่ละซึ่งในการดำเนินงานแต่ละกิจกรรมจะต้องใช้เงินเท่าไรและมาจากแหล่งงบประมาณใดบ้าง ต้องชี้แจงในรายละเอียดหัวข้อนี้ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ต้องบอกถึงผลการดำเนินงานที่ได้จากโครงการและผลกระทบที่เกิดขึ้น ต่อชุมชน ต่อสังคม หรือในเชิงวิชาการ ลักษณะของโครงการที่ดี ควรเป็นโครงการที่มีประโยชน์ให้ผลที่คุ้มค่า และแก้ปัญหาตรงจุดตรงเป้าหมาย มีรายละเอียดเนื้อหาสาระที่ครบถ้วนชัดเจน เช่น เราระบุลงไปเลยว่าโครงการชื่อโครงการอะไร ทำไมถึงต้องริเริ่มโครงการนี้โดยเขียนเข้าไปในหลักการและเหตุผล ทำเพื่ออะไร มีวัตถุประสงค์อย่างไร ปริมาณทำเท่าไร เป็นค่าเป้าหมาย มีวิธีการดำเนินการอย่างไร และทำโดยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ใช้ทรัพยากรมากน้อยแค่ไหน ระบุลงไปในงบประมาณและแหล่งที่มา ต้องประสานงานกับใครอย่างไร หรือหน่วยงานที่ให้การสนับสนุน สามารถประเมินผลได้หรือไม่ บรรลุวัตถุประสงค์ไหม ตามตัวชี้วัด แล้วผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ต้องบอกเมื่อเสร็จสิ้นโครงการ อันนี้จะเป็นลักษณะของโครงการที่ดี ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของโครงการ จะต้องวัดจากผลผลิต Output ผลลัพธ์ Outcome ผลกระทบ Impact ความยั่งยืน Sustainable และพอเพียง Sufficient Economy ซึ่งปัจจุบันทางหน่วยงานส่งเสริมส่งเสริมอุตสาหกรรม และเกี่ยวกับกระทรวงพัฒนาอุดมศึกษา เขาได้มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาแบบยั่งยืนและความพอเพียง ซึ่งจะตอบสนองความต้องการในระดับประเทศได้ เราจะมาดูว่ามีความแตกต่างของแต่ละผลผลิตผลลัพธ์ผลกระทบอย่างไรบ้าง คำว่าผลผลิต Output คือผลที่เกิดขึ้นทันที ผลที่เกิดขึ้นโดยตรงจากการดำเนินโครงการ กิจกรรมทำเสร็จสิ้น เช่น คุณภาพของนักเรียน สมรรถนะของผู้เรียนหรือผู้เรียนที่จบการศึกษา ผู้เรียนผ่านการฝึกอบรม ได้บทความวิจัยตีพิมพ์ หรือได้ทฤษฎีใหม่ๆ หรือได้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรม หรือได้ระบบ อันนี้จะเป็น Output ส่วนผลลัพธ์ Outcome ผลที่เกิดจากการต่อยอดจากผลผลิต หรือเป็นผลระยะยาวที่เกิดจากการตั้งเป้าหมาย เพื่อให้ได้ผลกระทบแบบต่อเนื่อง มีการติดตามผล ผลกระทบก็คือ Impact คือผลที่เกิดต่อเนื่องมาจากผลผลิต ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจะทำให้ผลลัพธ์เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับสังคม ในระดับชุมชน หรือในระดับประเทศ ซึ่งผลกระทบจะเป็นการติดตามผลอย่างต่อเนื่องและระยะยาว ตัวอย่างของ Output และ Outcome Output คือสิ่งที่ทำออกมาเป็นผลผลิตหรือ Product เมื่อสิ้นสุดการกระทำก็จะจบกิจกรรมนั้นๆ ส่วน Outcome คือประโยชน์ที่ได้จาก Product หรือผลิตภัณฑ์ ต้องทิ้งไว้เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง ประมาณ สาม เดือน หก เดือน หรือปีการศึกษา ก็จะมีการติดตามผลลัพธ์หรือ Outcome ตัวอย่างของผลผลิตผลลัพธ์และผลกระทบ เช่น ทฤษฎีทรัพยากรมนุษย์แบบใหม่ เป็นผลผลิต ผลลัพธ์ บริษัทญี่ปุ่นในประเทศไทยนำทฤษฎีใหม่ไปใช้บริหารคนในองค์กรคือผลลัพธ์ ส่วนผลกระทบคือพนักงานไทยที่ทำงานในบริษัทญี่ปุ่น พัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม จนสามารถขายสินค้าได้มากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้กล่าวถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น คำว่าเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพมีความแตกต่างกันอย่างไร คำว่าเชิงปริมาณจะเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลข สามารถวัดได้นำมาเปรียบเทียบกันได้โดยตรง เช่น คะแนนสอบ เกรดนักเรียน อุณหภูมิห้อง เป็นต้น คำว่าเชิงคุณภาพจะเป็นข้อมูลที่แสดงถึงสถานภาพ คุณลักษณะ หรือคุณสมบัติ เช่น สถานะ เพศ หรือวัดตามระดับมากที่สุด น้อยที่สุด สูงหรือต่ำ เป็นต้น ช่วงของระยะเวลาดำเนินโครงการและแผนงาน ควรระบุช่วงเวลาของโครงการดำเนินกิจกรรม ว่าดำเนินกิจกรรมอย่างไร ใช้เวลาเท่าใด มีขั้นเตรียมการและวางแผน มีขั้นตอนของการปฏิบัติงาน มีขั้นประเมินผล และมีตารางกิจกรรม เพื่อที่จะให้สื่อสารและทำความเข้าใจกับทีมงานตามระยะเวลาในช่วงที่กำหนดได้ตรงกันการประเมินผล แสดงวิธีการประมวลผลให้เป็นรูปธรรม ว่าโครงการได้ผลตรงตามวัตถุประสงค์หรือไม่อย่างไร เช่น เราจะใช้ข้อมูลจากผู้เข้าร่วมโครงการ ทำแบบประเมินผลหลังจากการอบรม โดยใช้สเกล หนึ่งถึงห้า ประเมินผลด้วยการสัมภาษณ์เชิงลึก ประเมินผลด้วยลายลักษณ์อักษร หรือประเมินผลด้วยการจัดประชุมสรุปบทเรียน เมื่อจบโครงการงบประมาณหรือจำนวนที่ต้องการหรือแผนการเงินต้องระบุจำนวนเงินที่ต้องการได้อย่างชัดเจน และมีการประมาณค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับโครงการทั้งหมด โดยระบุแยกย่อยเป็นกิจกรรมต่างๆตามลำดับ เพื่อให้ง่ายต่อการประมาณค่าใช้จ่าย และไม่ให้เกิดค่าใช้จ่ายนอกเหนืองบประมาณ ควรวางงบประมาณให้ตรงเป้า และไม่ใช้เกินเป้าหมาย ยกตัวอย่างเช่น งบประมาณจำกัดที่ หนึ่งหมื่น บาท ควรเขียนรายละเอียดแผนการเงิน แบ่งออกเป็นหมวด เช่น หมวดค่าตอบแทน หมวดค่าใช้สอย หมวดค่าวัสดุ